สิบ ทักษะที่นักธุรกิจเงินล้านต้องมีและต้องเชี่ยวชาญ ที่สอนโดยแพทริก เบดดาวิดที่ปรึกษานักธุรกิจร้อยล้าน ทักษะที่หนึ่ง ความสามารถในการโน้มน้าวคน การทำธุรกิจนั้นเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นอยู่เสมอ ตั้งแต่ในระดับครอบครัว ซึ่งหากตอนนี้คุณเพิ่งเรียนจบหรือกำลังทำงานประจำอยู่ การที่คุณจะก้าวออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนั้น สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือ คุณต้องพูดคุยกับคนในครอบครัวซะก่อนว่า เพราะเหตุใดคุณถึงตัดสินใจที่จะทิ้งการงานที่มั่นคง เพื่อไปเสี่ยงทำธุรกิจเอาภายภาคหน้า คุณจะต้องโน้มน้าวคุณพ่อ คุณแม่ แฟน ภรรยา หรือแม้กระทั่งลูกๆว่า เพราะเหตุใดคุณจึงเลือกเส้นทางการทำธุรกิจนี้ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วคุณอาจจะไม่พบความสุขเลยในการทำธุรกิจ เพราะคนในครอบครัวคุณไม่เห็นด้วย ไม่เข้าใจ และไม่ support คุณ ต่อมาเมื่อคุณโน้มน้าวครอบครัวได้สำเร็จแล้ว สิ่งต่อมาที่จะต้องทำก็คือการหาทีมงานร่วมทีม หาเงินทุน หาพนักงาน ซึ่งคุณก็ต้องโน้มน้าวให้เพื่อนที่สนใจเข้ามาร่วมก่อตั้ง ร่วมลุยธุรกิจด้วยกัน และหากต้องการเงินทุนเริ่มต้น คุณก็ต้องสามารถโน้มน้าวในทุน ให้พวกเขามาร่วมลงเงินก้อนแรก เพื่อรันธุรกิจให้ไปได้ก่อน และเมื่อสามารถก่อตั้งบริษัทได้แล้ว สิ่งต่อมาก็คือ ต้องสามารถโน้มน้าวพนักงานให้มาร่วมงานกับคุณได้ว่า เพราะเหตุใดพวกเขาต้องมาทำงานให้กับบริษัทคุณ จนไปถึงการโน้มน้าวให้ลูกค้าเข้ามาอุดหนุนสินค้าของคุณ และหากคุณขยายธุรกิจ คุณก็จะต้องหา partner หรือคู่ค้าทางธุรกิจมาเสริม นั่นก็หมายถึงคุณต้องโน้มน้าวพวกเขาให้มาร่วมธุรกิจกับคุณให้ได้ และหากคุณต้องการที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือตลาดหุ้น บริษัทของคุณก็จะต้องกลายเป็นบริษัทมหาชน ที่สามารถโน้มน้าวให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปเข้ามาร่วมลงทุนในบริษัทคุณได้นั่นเอง ทักษะที่สอง ความสามารถในการอ่านคนให้ออก การทำธุรกิจเป็นเรื่องของคนซะส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนในองค์กรหรือคนนอกองค์กร ซึ่งขั้นแรกสุดก่อนเอาคนที่อยู่ในองค์กร คุณจะต้องอ่านให้ออกว่า คนที่เข้ามาร่วมลุยธุรกิจกับคุณนั้นเป็นคนแบบไหน ซึ่งการมองนั้นสามารถมองได้สองรูปแบบหลักๆก็คือ รูปแบบแรก การมองให้ออกในแง่ลบ แน่นอนว่าในสังคมนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป คุณจึงจำเป็นจะต้องดูให้ออกว่า คนไหนที่จะเข้ามาร่วมกับคุณเพียงเพื่อจะกอบโกยผลประโยชน์เพียงอย่างเดียว หรือแย่ยิ่งกว่านั้นก็คือคนไหนที่คิดจะเข้ามาโกงคุณ แอบแทงข้างหลังคุณในเวลาที่คุณเผลอ ซึ่งมันจะทำให้บริษัทของคุณที่เพิ่งเริ่มก่อตั้งนั้น อาจสะดุดได้ เพราะในช่วงแรกต้องทำงานกันอย่างหนัก เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด ต่อมาคือการมองให้ออกในแง่บวก เมื่อคุณพอมองออกแล้วว่าคนไหนเป็นคนดี ต่อมาคุณก็ต้องมองให้ออกว่า คนดีที่คุณรับเข้ามาทำงานในองค์กรนั้น พวกเขาเก่งในเรื่องอะไรกันบ้าง เพราะหน้าที่ของคุณในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจนั้น มีหน้าที่จัดหาคนให้เหมาะสมกับงาน เพราะหากสามารถจัดหาคนที่เหมาะสมกับงานได้แล้ว มันจะช่วยให้การทำงานนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และในกรณีคนนอกองค์กรอย่างลูกค้า คุณก็จำเป็นที่จะต้องอ่านใจลูกค้าให้ออกว่า พวกเขาต้องการอะไร ต้องการสินค้าอะไร ต้องการบริการประเภทไหนที่ตอบโจทย์และสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ เพราะหากสินค้ามันสามารถช่วยเหลือพวกเขาได้ดีจริงๆ พวกเขาก็พร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อแลกกับสินค้าหรือบริการของธุรกิจของคุณอย่างแน่นอน ทักษะที่สาม ความสามารถในการแบ่งกันรวย หลายคนพอได้ยินประโยคว่าแบ่งกันรวย อาจมีทัศนคติในเชิงลบทันทีว่า เป็นพวกที่ทำธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่า ซึ่งอันที่จริงแล้วในทุกๆธุรกิจนั้น ต่างก็มีคนได้ประโยชน์ในทุกๆส่วน ทุกๆกระบวนการ ลองมาดูตัวอย่างกัน แอดมินได้มีโอกาสได้คุยกับเถ้าแก่อะไหล่ยานยนต์เจ้าหนึ่ง ซึ่งเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนที่เขายังไม่ร่ำรวยนั้น เขามองเห็นโอกาสว่า ในอนาคตจะมีรถยนต์เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าอัตราการซ่อมบำรุงรถยนต์นั้น ก็จะมีเพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยในช่วงแรกที่เขายังไม่ค่อยมีเงินทุนนั้น เขาก็เริ่มต้นจากการเป็นตัวแทนเล็กๆของแบตเตอรี่รถยนต์เจ้าหนึ่ง ซึ่งเขาได้ตระเวนขายตามอู่ซ่อมรถต่างๆ จนเรียกได้ว่าแทบจะขายทุกร้านที่มีอยู่ภายในจังหวัดที่เขาอาศัยอยู่ จนต่อมาเขามีแนวคิดจะขยายไปสู่จังหวัดข้างเคียง จึงติดต่อเพื่อนฝูงที่สนใจต้องการหารายได้เพิ่มเติม โดยให้วิ่งรถไปขายตามอู่ซ่อมรถต่างจังหวัด จนกระทั่งมีออเดอร์เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ ส่วนตัวคนเริ่มต้นเถ้าแก่เองก็สามารถยกระดับตนเอง กลายเป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ของภาคอีสานได้ทั้งแถบ และเพื่อนฝูงที่สามารถขยายตลาดในจังหวัดข้างเคียงได้ เถ้าแก่ก็ยังสนับสนุนเงินทุน โดยให้เครดิตในการเอาของไปก่อน แล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง จนเพื่อนฝูงก็สามารถเปิดหน้าร้าน มีบริษัทเป็นของตนเองได้ โดยที่รับสินค้าจากเถ้าแก่อีกทีหนึ่ง หรือแม้กระทั่งลูกน้องของเถ้าแก่เองที่อยู่กันมานาน เลื่อนตำแหน่งจากช่างต๊อกต่อย เป็นหัวหน้าช่าง เป็นผู้จัดการร้าน และวันหนึ่งก็ยังมีร้านเป็นของตนเอง เถ้าแก่จึงสนับสนุนเงินทุนในการเปิดสาขาในร้านต่างจังหวัดในแถบภาคอีสานให้ และรับของจากเถ้าแก่อีกทอดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเถ้าแก่จะได้กำไรลดลง แต่การที่มีร้านในเครือสั่งสินค้าเยอะขึ้น ก็สามารถทดแทนกันได้ แถมยังไม่ต้องขายเองให้เหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกด้วย เพราะทั้งเพื่อนฝูงและลูกน้องเก่า ก็ทำหน้าที่แทนในหลายส่วนแล้ว ทำให้เกิดเถ้าแก่อีกมากมายในหลายจังหวัด ซึ่งจุดเริ่มต้นก็มาจากเถ้าแก่เพียงคนเดียว ทักษะที่สี่ ความสามารถในการใช้พลังทวี ในช่วงที่ทำธุรกิจของคุณดำเนินกิจการมาได้ระดับหนึ่งที่สามารถอยู่ตัวได้แล้ว และคุณกำลังมองหาลู่ทางที่จะขยับขยายให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ซึ่งการใช้พลังทวีหรือ leverage ที่แปลตรงตัวว่าการงัด ที่เกิดจากการหาเครื่องทุ่นแรงที่ใช้แรงน้อยลงแต่สามารถทำเรื่องใหญ่ๆได้ ยกตัวอย่างเช่น การใช้พลังทวีจากคน จากเดิมที่เราเองนั้นทำงานเองแทบทุกอย่าง ตั้งแต่ภารโรงยันผู้บริหาร แต่เมื่อธุรกิจเติบโตขึ้น มันก็มีงานเยอะขึ้น ดังนั้นการใช้คนเข้ามาแทนที่ในงานที่คนอื่นสามารถทำแทนคุณได้ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาไปโฟกัสในเรื่องที่สำคัญกว่า และมีแต่คุณคนเดียวเท่านั้นที่สามารถทำได้ และทำได้ดีกว่าใครๆ ต่อมาการใช้พลังทวีในเรื่องของการตลาด คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยใช้ประโยชน์จากโลกออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ ยกตัวอย่างเช่น การทำคอนเทนต์หรือเนื้อหาต่างๆ ลงโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter ที่มีผู้คนนับล้านใช้งานอยู่ และทันทีที่คุณทำการตลาดผ่านช่องทางนี้ มันก็มีโอกาสเข้าถึงผู้คนได้ในจำนวนมาก ในเวลาอันรวดเร็ว แถมยังมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นที่ต่ำ หรือในหลาย ๆ ครั้งก็แทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย ทักษะที่ ห้า การสรรหาผู้คน จากการที่คุณมีทักษะการโน้มน้าวผู้คนและการอ่านคนมาแล้ว ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณจะต้องสามารถสรรหาผู้คนที่เหมาะสมกับงานแต่ละงานได้ด้วย ซึ่งหน้าที่ของผู้นำองค์กรก็คือ put the right man on the right job หมายถึงการวางคนให้เหมาะสมกับงาน และการที่คุณสามารถดึงคนดี คนเก่งที่มีความสามารถเข้ามาร่วมงานกับคุณได้ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นอาจทำให้ธุรกิจคุณ เติบโตแบบทวีคูณได้หลายเท่า ยกตัวอย่างเช่น หากคุณสามารถหานักขายเก่งๆ ที่เข้ามาร่วมในบริษัทได้แล้ว คนนี้เพียงคนเดียวก็สามารถทำยอดขายได้เท่ากับพนักงานคนเก่าๆ รวมเป็น สิบ คนเลย ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณกำลังมีแม่ทัพตัวเด็ดอยู่ในมือแล้ว ทักษะที่ หก การบริหารจัดการกับพลังงานในตัว ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณสามารถทำงานต่อไปได้ ใช้ชีวิตต่อไปได้ คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า ต่อให้คุณร่ำรวยมากแค่ไหนก็ตาม คุณก็ไม่สามารถใช้เงินซื้อสุขภาพที่ดีให้กับคุณได้ ดังนั้นการทำให้ร่างกายของตนเองแข็งแรงอยู่เสมอ เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณต้องกินของที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรง จนกระทั่งถึงเวลานอน คุณก็ต้องนอนให้เพียงพอ และตื่นให้เป็นเวลา เพื่อที่ว่าในเช้าวันใหม่นั้น คุณจะได้ลุยงานและใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ ทักษะที่ เจ็ด ความสามารถในการแก้ไขปัญหา เส้นทางในการทำธุรกิจนั้นไม่ได้ราบรื่นและโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่มันจะมีอุปสรรคขวากหนามอย่างมากมาย ที่ผู้ประกอบการจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เงินสดไม่พอใช้จ่ายในบริษัท คุณก็จะต้องหาวิธีเพิ่มรายได้ และวิธีลดรายจ่ายไปในเวลาพร้อมๆกัน ต่อมาหากเจอปัญหาพนักงานสร้างปัญหาภายในองค์กร คุณก็จะต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี และมีฝ่าย เอช อาร์ คอยดูแลพนักงานให้มีความสุขในการทำงานอยู่เสมอ หรือหากเกิดแคมเปญการตลาดล้มเหลว คุณก็ต้องหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ และสร้างแคมเปญใหม่ๆ ที่ปังกว่าเดิม หรือหากคุณเจอพนักงานหรือผู้บริหารโกงกินบริษัท คุณก็จะต้องจัดการเรื่องการเงินและฝ่ายบัญชีให้ดี อุดรอยรั่วต่างๆ ที่ทำให้เกิดโอกาสในการโกงให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อคุณสามารถผ่านมันไปได้ เส้นทางความสำเร็จก็อยู่อีกไม่ไกลแล้ว ทักษะที่ แปด การบริหารจัดการเวลา เริ่มแรกสุดในธุรกิจสิ่งที่ต้องการมากที่สุดอาจเป็นเรื่องของเงินสดหมุนเวียน ที่จะต้องพอใช้จ่ายภายในบริษัท เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพึงระวังด้วยก็คือ เวลาก็มีอยู่อย่างจำกัดเช่นกัน เพราะมันมีแต่จะลดลงไม่มีเพิ่ม และเมื่อธุรกิจคุณเติบโตขึ้น สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองก็คือเวลา เพราะยิ่งธุรกิจมีขนาดใหญ่ขึ้น มันจะมีงานที่จำเป็นจะต้องทำเยอะขึ้น ดังนั้นคุณสามารถใช้เงินเพื่อแลกกับเวลาของผู้อื่น เข้ามาทำงานในส่วนที่พวกเขาทำงานแทนคุณได้ แถมงานบางอย่างเผลอๆทำได้ดีกว่าคุณซะอีก และนอกจากจะจัดสรรเวลาในการทำงานแล้ว คุณก็ต้องปกป้องเวลาของคุณเองด้วย เพราะในปัจจุบันมีตัวที่สามารถดึงเวลาจากคุณได้อย่างมากมาย เช่น การท่องเที่ยว การเล่นเกม เช็คอีเมล เลื่อนฟีด Facebook ดูวิดีโอ YouTube ซึ่งกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็หมดไปหลายชั่วโมงแล้ว ทักษะที่ เก้า การบริหารจัดการกับเงิน หลายคนคิดว่าการบริหารเงินเป็นเรื่องเฉพาะคนรวยที่ทำกัน แต่หารู้ไหมว่าคนที่รวยเหล่านั้น เขารู้จักบริหารตั้งแต่มีเงินน้อยๆอยู่แล้ว คอนเซปต์ง่ายๆก็คือ หากตอนที่คุณยังมีเงินไม่มาก คุณยังไม่สามารถบริหารเงินได้เลย แล้วตอนที่คุณมีเงินมากขึ้น คุณจะบริหารเงินได้ยังไงกันล่ะ เพราะฉะนั้นความรู้ทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญมาก แต่ในโรงเรียนกลับไม่มีสอนซะอย่างนั้น ซึ่งหากคุณยังใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ก็ต้องมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน ตั้งแต่เกิดยันตาย ดังนั้นจงเรียนรู้มันไว้ซะ โดยแพทริก เบเตวิดได้ยกตัวอย่างกรณีศึกษาของตัวเขาเองว่า เมื่อสมัยตอนที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ เขาสามารถเก็บเงินได้ประมาณ หนึ่งล้านบาท โดยบอกภรรยาว่าเขาจะไม่ซื้อบ้านภายใน ห้า ปีนี้ ซึ่งแทนที่เขาจะนำเงินเก็บ หนึ่ง ล้านนี้ไปดาวน์บ้าน แต่เขาบอกว่าจะนำเงินเก็บนี้ไปลงทุนทำธุรกิจ แล้วทำธุรกิจให้เติบโตเป็น ห้า ล้าน แล้วค่อยนำเงิน หนึ่ง ล้านไปดาวน์บ้านหลังแรก ส่วนเหลืออีก สี่ ล้านก็เอาไปลงทุนต่อ เพื่อให้มีพลังทวีคูณมากยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าถ้าหากเขานำเงินเก็บ หนึ่ง ล้านแรก ไปดาวน์บ้านทั้งหมดแล้ว ก็คงไม่มีธุรกิจที่เติบโตขึ้นอย่างทุกวันนี้ ซึ่งธุรกิจในปัจจุบันสามารถซื้อบ้านหลังที่สอง ที่สาม ที่สี่ โดยไม่เดือดร้อนทางการเงินเลยก็ยังได้ ทักษะที่ สิบ ความสามารถในการเรียนรู้ หลายคนเข้าใจผิดว่านักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นั้น เป็นเพราะพวกเขาเก่งมาตั้งแต่เกิด มีพรสวรรค์ติดตัวมาอยู่แล้ว ซึ่งหารู้ไหมว่าเหล่าบรรดามหาเศรษฐีที่ร่ำรวยณปัจจุบันนี้ กว่าร้อยละ แปดสิบ เป็นคนที่สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตนเองแทบทั้งสิ้น ส่วนพวกที่ร่ำรวยจากมรดกตกทอดนั้นมีเพียงไม่ถึงร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้น นั่นแสดงให้เห็นว่าหากคุณเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่ไม่หยุดการเรียนรู้ คุณก็สามารถเป็นเศรษฐีได้เช่นกัน เพราะนักธุรกิจที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จนั้น พวกเขาเป็นพวกที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา และแม้ว่าความรู้เหล่านั้นไม่มีในโรงเรียน พวกเขาก็จะพยายามเสาะหาจากตำราต่างๆ และการสอบถามผู้รู้โดยตรง การลงมือทำด้วยตนเอง จนประสบความสำเร็จในที่สุด สิบ ทักษะจำเป็นต้องมี ถ้าอยากได้ดีในการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ทักษะที่หนึ่ง ความสามารถในการจัดการด้านการเงิน ข้อแรกคุณจะต้องมีความรู้ด้านการจัดการทางการเงินที่ดีซะก่อน ไม่เช่นนั้นแล้วคุณก็จะไม่สามารถบริหารการจัดการธุรกิจของคุณให้ดีได้ คุณควรทราบว่ารายจ่ายในแต่ละเดือนนั้นหมดไปกับค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง รายรับมีเพียงพอกับค่าใช้จ่ายหรือไม่ ถ้าคำตอบของคุณคือรายรับไม่เพียงพอ คุณก็จะต้องมีการปรับการจัดการด้านงบประมาณต่างๆ ทั้งรายรับรายจ่าย ของธุรกิจของคุณให้สมดุลหรือให้มีกำไรดียิ่งขึ้น เพราะหัวใจสำคัญของทุกๆธุรกิจก็คือ การมีเงินสดหมุนเวียนที่ดี เพราะหากเงินสดหรือ cash flow ไม่ดีนั้น จะมีปัญหาต่างๆเข้ามาอย่างมากมายต่อเนื่องเป็นลูกโซ่กันเลยทีเดียว ทักษะที่สอง ความสามารถด้านการผลิตสินค้าและบริการ สินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยมนั้นจะทำให้ธุรกิจเติบโตและมั่นคงในระยะยาว แต่หากสินค้าหรือบริการมันห่วย ไม่ช้าก็เร็วต่อให้คุณขายได้ในช่วงแรกๆ แต่ในท้ายที่สุดนั้นหากสินค้าและบริการนั้นๆไม่ดี ผู้คนก็จะตีจากคุณไปในที่สุด ทักษะที่สาม ความสามารถในการสร้างเพื่อนผู้ประกอบการ อีกวิธีการเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั้น คุณควรจะต้องหาเพื่อนที่มีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจของคุณ เพื่อขอให้เป็นที่ปรึกษาและช่วยแนะนำข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์และจำเป็นกับคุณ ยิ่งคุณมีเพื่อนในวงการมากเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แถมยังสำเร็จได้เร็วกว่าการที่พึ่งพาแต่ตนเองเพียงอย่างเดียว ดังนั้นจงแวดล้อมด้วยเพื่อนในอุตสาหกรรมเดียวกันหรืออุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงกัน ทักษะที่สี่ การรู้จุดแข็งและจุดอ่อนของตนเอง ในฐานะเจ้าของธุรกิจก็ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนสมบูรณ์แบบในทุกสิ่งทุกอย่าง แต่อย่างไรก็ตามคุณจะต้องรู้และเข้าใจในจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวคุณเอง การที่คุณประเมินตัวคุณเองได้นั้นจะนำไปสู่การตัดสินใจในการเลือกคู่ค้าสมาคม หรือแม้กระทั่งการเลือกพนักงานได้อย่างเหมาะสม ซึ่งสิ่งที่คุณควรทำก็คือ การพัฒนาจุดแข็งที่มีอยู่ของตนเองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และหาคนที่เก่งกว่าคุณในเรื่องที่คุณไม่ถนัด มาช่วยเสริมให้ธุรกิจคุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทักษะที่ห้า ความสามารถในการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพ กล่าวถึงการจ้างงานก็เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องมี เพราะขึ้นชื่อว่าบริษัทก็คือการรวมตัวของคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องอาศัยการทำงานเป็นทีม ดังนั้นหากคุณมีทีมงานที่แข็งแกร่ง ธุรกิจของคุณก็แข็งแรง แต่หากทีมงานคุณไม่เจ๋งพอ นอกจากธุรกิจจะไม่เติบโตเท่าที่ควรแล้ว อาจจะแย่ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำไป และเมื่อคุณรับพนักงานใหม่เข้ามา คุณจะต้องสามารถขายวิสัยทัศน์ให้แก่คนในองค์กร เพื่อให้พวกเขาทราบถึงระบบการทำงานว่าจะต้องทำอะไรและไม่ควรทำอะไรบ้าง เพื่อให้บริษัทขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน และนอกจากนั้นการเทรนนิ่งพนักงานให้มีความรู้และทักษะที่ดีขึ้น จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นด้วย ส่งผลให้บริษัทเติบโตได้ในระยะยาว นอกจากนั้นคุณจะต้องมีการจัดการที่ดีด้วย เพราะในช่วงเริ่มต้นของการเติบโตธุรกิจของคุณนั้น คุณจะเป็นเจ้านายของพนักงานทุกคน ดังนั้นคุณจะต้องเข้าถึงและเข้าใจในตัวของทีมงานเป็นอย่างดี ทักษะที่ หก ความสามารถในการทำการตลาดเพื่อเข้าถึงลูกค้าของคุณ แน่นอนว่าการทำธุรกิจก็ต้องหาลูกค้าที่จะมาซื้อสินค้าของเรา เพราะว่ายังไงเราก็ผลิตสินค้ามาเพื่อที่จะขาย ก่อนอื่นเลยคุณจะต้องสามารถระบุกลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่คุณต้องการเข้าไปทำการตลาดเสียก่อนว่า ลูกค้าของคุณนั้นหน้าตาเป็นอย่างไร เช่น เพศ อายุ การศึกษา การงาน การเงิน ที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ และนอกจากนั้นในยุค สี่จุดศูนย์ นี้ คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้การทำการตลาดออนไลน์ ที่สามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากในเวลาอันสั้น แถมยังใช้ต้นทุนเริ่มต้นที่ต่ำกว่าการตลาดแบบเดิมๆ และมีประสิทธิภาพมากกว่าด้วยซ้ำไป ทักษะที่ เจ็ด ความสามารถในการปิดการขาย เมื่อคุณสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณได้แล้ว สิ่งต่อมาที่จำเป็นที่สุดในการทำธุรกิจก็คือ การปิดการขาย เพราะจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากคุณสามารถหาลูกค้าเข้าร้านได้ แต่กลับไม่มีใครซื้อสินค้าของคุณเลยแม้แต่ชิ้นเดียว และธุรกิจก็จะอยู่ไม่ได้หากไม่มีการขายเกิดขึ้น ทักษะที่ แปด ความสามารถในการจัดการกับความล้มเหลว คุณอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงนั้น คือคนที่ทำผิดพลาดมาแล้วแทบทั้งสิ้นในธุรกิจนั้นๆ การทำธุรกิจก็มีทั้งขึ้นและลงเป็นเรื่องปกติ เสมือนเป็นบททดสอบระหว่างคนที่ต้องการประสบความสำเร็จจริงๆ กับคนที่แค่อยากประสบความสำเร็จและดูเท่ๆกับเขาดูบ้าง และทุกครั้งที่คุณทำผิดพลาด คุณจงเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์นั้นๆ นำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้น คุณก็จะเริ่มผิดพลาดในเรื่องเดิมๆน้อยลง และทำมันได้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ ทักษะที่ เก้า การปรับทัศนคติของตัวคุณให้เป็นบวกอยู่เสมอ ในการทำธุรกิจนั้นมักจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณลำบากใจอยู่เรื่อยๆ ซึ่งในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นผู้นำของทีมงาน คุณจะต้องรับมือกับเรื่องเหล่านี้ให้จงได้ จงเปลี่ยนทุกวิกฤตให้เป็นโอกาส ด้วยการปรับทัศนคติของตนเองให้มองหาโอกาสให้เจอ อย่าพยายามไปจมปลักจมทุกข์กับปัญหาเหล่านั้น เพราะนอกจากจะไม่ช่วยอะไรแล้ว ยังทำให้สถานการณ์แย่ลงยิ่งกว่าเดิม จงจำเอาไว้ว่า มีโอกาสอยู่ในทุกๆวิกฤตเสมอ ทักษะที่สิบ การมีวิสัยทัศน์ที่ดี ธุรกิจเป็นเรื่องของการยืนระยะได้อย่างยาวนาน มันไม่มีจุดสิ้นสุด มันไม่ใช่เรื่องของการที่ใครจะถึงเส้นชัยก่อน หรือเป็นที่หนึ่งก่อนกัน แต่มันเป็นเรื่องของการที่ใครยืนระยะได้ยาวนานกว่ากันต่างหาก และยิ่งในยุคเทคโนโลยีที่หมุนเร็วกว่าในอดีตหลายร้อยหลายพันเท่า หากธุรกิจใดไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับเทรนด์ใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาได้แล้วแล้วก็ สุดท้ายแล้วจากธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง อาจจะล้มละลายได้ภายในพริบตา ดังนั้นการมองเห็นลู่ทางธุรกิจในระยะยาวและเตรียมพร้อมรับมือนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจของคุณอยู่รอด ในยุคที่ใครๆก็สามารถเริ่มต้นเป็นนายตัวเองได้ง่ายกว่าแต่ก่อนมาก แต่ด้วยกฎ แปดสิบ ยี่สิบ นั้นก็ยังคงเป็นเช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เพราะคนที่จะอยู่รอดในระยะยาวได้นั้นมีเพียงไม่เกินร้อยละ ยี่สิบ อยู่ดี ห้า ทักษะที่จะต้องมีก่อนเริ่มต้นทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ข้อที่หนึ่ง อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจทั้งๆที่คุณไม่มีเงิน สำหรับธุรกิจแล้ว cash flow หรือกระแสเงินสดนั้น เปรียบเหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ หากธุรกิจของคุณไม่มีกระแสเงินสด ธุรกิจของคุณก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้ ดังนั้น หากตอนนี้คุณยังไม่มีเงิน ซึ่งไม่ว่าจะเพิ่งเรียนจบหรือตกงานก็ตามที สิ่งที่คุณควรทำไม่ใช่การเริ่มต้นทำธุรกิจ แต่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำก่อนก็คือการหางานทำ เพราะการทำงานในองค์กรต่างๆ ก็คือการเอาเวลาและร่างกายของคุณนั้นไปแลกกับค่าจ้าง ซึ่งคุณมีเวลาและร่างกายเป็นต้นทุนที่มีติดตัวคุณมาอยู่แล้วตั้งแต่เกิด สิ่งแรกที่คุณควรคำนึงก่อนก็คือ การหาปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็น อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค และเครื่องแต่งกาย รวมไปถึงการจ่ายบิลต่างๆประจำเดือน เพราะหากตอนนี้คุณยังอยู่แบบอดๆอยากๆ อดมื้อ กินมื้อ และก็ต้องมัวกังวลว่าพรุ่งนี้หรือสิ้นเดือนนี้จะเอาเงินที่ไหนไปใช้จ่าย ซึ่งหากคุณทำธุรกิจมันจะมีเรื่องให้กังวลเยอะกว่านี้มาก ทำให้คุณไม่สามารถโฟกัสธุรกิจได้อย่างเต็มที่ ข้อดีของการหางานทำโดยเฉพาะการทำงานประจำก็คือ คุณจะได้รับรายได้อย่างแน่นอนทุกๆสิ้นเดือน ซึ่งอย่างน้อยมันก็สามารถการันตีได้ว่า คุณจะมีเงินอยู่ เงินกิน และไม่อดตาย แต่ในขณะที่การทำธุรกิจนั้นไม่สามารถการันตีอะไรได้เลยว่า มันจะทำเงินหรือทำกำไรได้ตอนไหน เพราะบางธุรกิจอาจใช้เวลาหลายสัปดาห์ หลายเดือน หรือแม้กระทั่งหลายปี ที่กว่าจะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำและทำกำไรให้เห็นได้ชัด ดังนั้นจงให้ความสำคัญกับ cash flow ในชีวิตส่วนตัวของคุณก่อน ข้อที่สอง อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจหากคุณยังไม่มีความเข้าใจที่ดีพอในอุตสาหกรรมนั้น หลายๆคนเริ่มต้นทำธุรกิจล้มเหลว สิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือ การเห็นโพสต์คนอื่นว่าทำนั่นรวย ทำนี่รวย แล้วก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าฉันจะทำแบบหมอนี่นี่แหละ มันจะต้องรวยแน่ๆ ซึ่งสิ่งแรกที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนก็คือ ในทุกๆธุรกิจนั้นย่อมมีคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง และคนที่ล้มเหลวอย่างเหลวแหลกทั้งสิ้น หรือจะเรียกง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะในวงการใดย่อมมีคนรวยและคนจนอยู่เสมอ และสิ่งหนึ่งที่คนรวยกับคนจนในวงการเดียวกันแตกต่างก็คือ คนรวยนั้นเข้าใจในธุรกิจนั้นเป็นอย่างดี แต่ในขณะที่คนจนนั้นไม่เข้าใจในธุรกิจนั้นเลยสักนิด และคำถามต่อมาก็คือ หากคุณอยากทำธุรกิจนั้น แต่ยังไม่ค่อยมีความรู้มาก่อนเลย คุณจะทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น หากคุณอยากเปิดร้านอาหาร สิ่งแรกที่คุณสามารถทำเพื่อเรียนรู้ได้ทันทีก็คือ การไปสมัครงานที่ร้านอาหาร โดยคุณอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเด็กเสิร์ฟ แคชเชียร์ พ่อครัว หรือแม้กระทั่งผู้จัดการร้าน เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้กระบวนการและวิธีการการทำงานต่างๆ ที่ธุรกิจอาหารที่ดีควรจะมี และนำสิ่งที่คุณได้เรียนรู้จากร้านอาหารที่ดีนั้น นำไปปรับปรุงและใช้งานกับร้านอาหารของคุณในอนาคตก็ยังไม่สาย ข้อที่สาม อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจหากคุณไม่แข็งแกร่งพอ ความแข็งแกร่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความแข็งแกร่งภายนอก แต่หมายถึงความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจภายใน เพราะในการทำธุรกิจนั้นคุณจะต้องเผชิญกับความล้มเหลว ความผิดหวัง ความเครียด ที่ในหลายๆ ครั้งมันก็มาในแบบที่คุณไม่ได้ตั้งตัวและคาดไม่ถึง ซึ่งสิ่งที่จะวัดว่าคนคนนั้นเป็นนักธุรกิจที่แท้จริงหรือไม่ มันไม่ได้วัดกันที่ว่าใครล้มเหลวมาแล้วกี่ครั้ง แต่มันวัดกันตรงที่ใครล้มเลิกก่อนกันต่างหาก เพราะหากคุณล้มเหลวแต่ใจคุณยังสู้ คุณก็ยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอยู่ แต่หากคุณล้มเลิกนั่นก็หมายถึงโอกาสประสบความสำเร็จของคุณนั้นเป็นศูนย์ในทันที ข้อที่สี่ อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจหากคุณต้องการมีเวลาว่างที่มากขึ้น หากใครที่กำลังทำงานประจำอยู่แล้วบ่นว่าฉันเหนื่อย ฉันเบื่อหน่ายกับการทำงานตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น ที่มีวันหยุดแค่ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์เท่านั้น และหากคุณจะหลุดจากวงจรการทำงานอย่างหนักแสนสาหัสนี้แล้วแล้วก็จะต้องออกไปทำธุรกิจส่วนตัว แล้วจากนั้นฉันก็จะเป็นอิสระจากเวลาและมีชีวิตอิสระสักที ซึ่งหากคุณกำลังมีความคิดแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ คุณกำลังฝันลมๆแล้งๆอยู่อย่างแน่นอน เพราะเมื่อใดก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะทำธุรกิจแล้วแล้วก็ มันจะมีเรื่องให้คุณได้คิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปี ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานในธุรกิจคุณแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคิดเรื่องการหาลูกค้าใหม่ๆ คิดเกี่ยวกับทีมงานของคุณ คิดเกี่ยวกับพนักงานของคุณ คิดเกี่ยวกับกระแสเงินสดภายในธุรกิจของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าดูจากปริมาณเรื่องที่มีให้คุณต้องคิดนั้น ก็ดูเหมือนว่าการมีเวลาต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นก็ไม่เพียงพออยู่ดี หรือหนักไปกว่านั้นเจ้าของธุรกิจหลายคนยังเก็บเอาไปคิดแม้กระทั่งในฝันของเขาด้วยซ้ำ แต่ก็แน่แล้วว่าเมื่อคุณทำธุรกิจประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้ว มีเงิน มีทีม มีระบบ เข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่ของคุณ ซึ่งอาจจะกินเวลาหลายปี หลายสิบปี ธุรกิจนั้นมันก็สามารถดลบันดาลให้ชีวิตคุณนั้นมีเวลามากยิ่งขึ้นได้ และมีอิสรภาพทางการเงินและชีวิตได้เช่นกัน ข้อที่ห้า อย่าเริ่มต้นทำธุรกิจหากคุณไม่รู้วิธีปิดการขาย หลายคนร้องยี่ทันทีเมื่อได้ยินคำว่าการขาย ซึ่งหลายคนอาจมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก กับนักขายห่วยๆที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในชีวิตของคนเรานั้น มีการขายเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยเสมอ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณไปสมัครงาน คุณก็จำเป็นที่จะต้องขายตัวตนของคุณให้แก่ผู้สัมภาษณ์ได้เห็นว่า เพราะเหตุใดพวกเขาจึงต้องรับคุณเข้าทำงานที่นี่ ในเส้นทางธุรกิจก็เช่นกัน คุณจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้วิธีการปิดการขายกับลูกค้าของคุณ ปิดการขายผลประโยชน์ร่วมกับ partner ของคุณ ปิดการขายวิสัยทัศน์กับทีมงานของคุณ ซึ่งไม่ว่าในธุรกิจใดก็ตาม ย่อมต้องมีการขายเกี่ยวข้องอยู่เสมอ เพราะหากการซื้อขายไม่เกิดขึ้น การันตีได้เลยว่าไม่เร็วก็ช้า ธุรกิจนั้นจะต้องปิดตัวลงอย่างแน่นอน
หนึ่งทักษะสำคัญที่มาร์คคิวบัน มหาเศรษฐีพันล้าน ใช้มาตลอด สี่สิบ ปี ในเส้นทางของผู้ประกอบการ มาร์คคิวบัน มหาเศรษฐีพันล้านชื่อดังจากรายการ Shark Tank และเจ้าของทีมบาสเกตบอลใน เอ็น บี เอ อย่าง Dallas Mavericks ได้เผยว่า ทักษะที่สำคัญมากที่สุดทักษะหนึ่ง ที่เขาใช้มาหลายทศวรรษ ในการก้าวสู่เป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จนั้นก็คือ การเป็นผู้ฟังที่ดี เนื่องจากส่วนตัวของเขาเองนั้น เขาเป็นคนชอบพูดมากกว่าฟัง แถมยังเป็นคนประเภทที่ชอบตัดบทสนทนาระหว่างที่คนอื่นพูด เขาจะชอบคนอื่นแย่งพูดแทรกขึ้นมาทุกครั้งไป โดยเขาเล่าย้อนกลับไปว่าเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่เขาอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี ได้มี mentor หรือพี่เลี้ยงคนหนึ่ง ให้คำแนะนำกับเขาว่า คิวแบน ฉันรู้ว่านายเป็นคนช่างพูดช่างเจรจา แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้น ถ้านายอยู่ในห้องประชุม จงเป็นผู้ฟังที่ดี จงตั้งใจฟังเนื้อหาในระหว่างการประชุม โดยทุกครั้งที่นายจะเข้าห้องประชุมนั้น ทันทีที่นายนั่งลง ให้นายหยิบสมุดโน้ตขึ้นมา แล้วเขียนคำแรกลงไปในสมุดด้วยคำว่า listen เพื่อเตือนตนเองอยู่เสมอ และนับตั้งแต่นั้นมา เขาก็ใช้วิธีการนี้ทุกครั้งที่มีการประชุมเกิดขึ้น สิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ หยิบปากกาขึ้นมา แล้วเขียนบนสมุดโน้ตว่า listen จงฟัง และเขาก็ได้นิสัยนี้ติดตัว และใช้ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ซึ่งมันทำให้ตัวของเขาเองนั้น เป็นผู้ฟังที่ดีขึ้น ฟังอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียนรู้จากการฟังได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งเขายอมรับว่าทักษะการฟังอย่างมีประสิทธิภาพนั้น เป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่เป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จของเขา รวมไปถึงมันทำให้เขาสามารถเป็นผู้ประกอบการที่สามารถมีศักยภาพในการแข่งขัน และนำหน้าคู่แข่งในตลาดส่วนใหญ่ได้อยู่เสมอ โดยในปัจจุบัน มาร์ค คิวแบน มีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ หกร้อยห้าสิบห้า ของโลก ตามรายงานของ Forbes